สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงศ์ศรีวงศานะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อน FC และเกษตรกรนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ การเอามื้อนะครับของกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดลพบุรีนะครับ การเอามื้อนี่ก็คือการทำงานร่วมกัน หรือว่าการลงแขกเหมือนสมัยก่อนก็คือการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับที่ จะเชื่อมความสัมพันธ์นะครับในการทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ และสามารถในการต่อยอดนะครับ การทำกิจกรรมไม่ว่า จะเป็นสวนต่างๆนะครับของกลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมา ทำกิจกรรมนะครับที่ สวนอินทผลัมนะครับ เจ๊น้อยนะครับเจริญผลนะครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นของ ทีมงานของ Young Smart Farmer นะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์บ่มเพาะนะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ในการปลูกอินทผลัมนะครับ ซึ่งจะได้นำองค์ความรู้ต่างๆนะครับ มาถ่ายทอดนะครับ ให้กับเพื่อน FC และก็กลุ่มสมาชิกนะครับ ของทีมงาน Young Smart Farmer นะครับ ในการปลูก อินทผลัม กิจกรรมการผสมเกสรนะครับ อินทผลัมนะครับ ให้ติด 100% การดูต้นเพศผู้นะครับ ของต้นอินทผลัมตัวผู้นะครับ หลังจากนั้นก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ก็อันนี้ขอแนะนำนะคะ น้องๆ Young Smart Farmer นี่คือพี่ไก่นะคะ เกษตรอำเภอโคกเจริญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ของพื้นที่ค่ะ
ทางการครับผม สวัสดีน้องๆไม่ว่างกันเลย
ครับ ตัวแรกเลยมาเองเลย
วันนี้ชวนนายอำเภอด้วยนายอำเภอไปประจวบ นายอำเภอบอกติดไปประจวบ มีธุระ
ก็เป็นกิจกรรมที่เราแผนว่าเราจะจัดในทุกๆเดือนวนไปอะค่ะทุกอำเภอเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของ Young Smart แล้วก็คือได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่แตกต่างกันไปซึ่งจริงวันนี้ก็คือเป็นอินทผลัม ค่ะ ก็ พี่เขาก็จะให้ผสมเกสร ช่วยช่วยกัน
แต่เราดูตามผสมเลยครับ
อันนี้ตอนเราผสมเกสรเราจะใช้ตัวนี้ มันได้หลายวิธีนะครับ ใช้แปรงพู่กันก็ได้ ระบายลูบๆลูบ
บังไหม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ๆตอนนี้เราใช้ตัวนี้ ก็คือเป็นกระป๋องแล้วก็เป็นจุกแหลมๆเกสรก็อยู่ในนี้ พอเราบีบมันก็เกสรก็จะพุ่ง
มันเหมือนพ่นออกมาเอง
พ่นออกมา
ตัวนี้เราต้องประณีตเลยกิโลละหลายตังค์
โอ้
เพราะฉะนั้น ก่อนนี้เรามีเยอะเกสรเยอะเราก็จะพ่นอย่างนี้เลยเหมือนว่าตัวนี้เป็นช่อสมมติเป็นดอกเราก็พ่น
เป็นที่ไว้ให้แล้วนี่ข้างหน้าเลย
แต่ตอนเนี้ย เราหาวิธีประหยัดกว่า
ดีกว่าก็ได้เห็นหน้า
ปลาครับเอาขวด
ให้พกข้าวมาเองค่ะหัวหน้า
มีโอ่งไหม มีโอ่งไหม
หัวหน้ามีโอ่งอบ แต่อบไก่อบหมูอะไรเงี้ย
อบหมู
การลดความอ้วน
ลดแล้วไม่ลดแล้ว
เอาแล้ว
ใคร คุณการลดคนอ้วน
เขาไม่ได้ขอเนื้อหมูขอสามชั้นติดมันเยอะๆนะ
ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้าน น้องใส่ตั้งใจมากันแล้ว
ตอนนี้ ไอตัวจ่างใช่ไหมครับเราใช้ตัวนี้ครอบ มัน แล้วก็เอาใช้ตัวนี้ เราพ่นเข้าไป พอพ่นเนี้ยมันจะอยู่ข้างในเนี้ย มันจะประหยัดเกสรกว่า
ไม่กระจายไม่กระจาย
ถ้าเราอย่างนี้คือมันก็ฟุ้ง
ถ้าครอบนี่มันก็จะค่อยๆหล่นลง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 
เขย่ามันหน่อย เขย่าอะไรมันหน่อยให้มันฟุ้งลงมาข้างล่าง เราก็ดูว่ามันโดนแป้งบ้างหรือยังรวมบ้างหรือยัง วิธีดูก็คือดอกตัวเมียเนี่ยมันจะมี โผล่ขึ้นมาสามเส้น มันจะมีตัวรับ อยู่สามเส้น ทีนี้เราดูว่ามันยังสดอยู่ไหมถ้าเกิดมันแบบถ้ามันแห้งแล้วดำเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะ หลุดไปแล้วคือมันหมดที่จะผสมแล้ว อาจจะไม่ค่อยติดเวลาผสม เพราะฉะนั้นตอนผสมต้องดูนะว่ามันยังสดอยู่ไหมคือถ้าสดเนี่ยมันจะมีความฉ่ำอยู่คือจะมีน้ำมีอะไรพอเกสรตั้งมาจะจับปุ๊บ การผสมติดก็คือมีโอกาสสูง
มันต้องเลือกเวลาเหมือนฟักทองไหมพี่
ถ้าช่วงเช้ามันก็จะดีกว่าแต่ถ้าสายๆเงี้ยเราก็ ช่วยสเปรย์ช่วยนิดนึง ช่วยเสร็จแล้วหลังจากที่เราผสมแล้วเราก็จะเอาถุงเนี่ย ห่อไว้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ไอ้เมล็ดที่มันโตขึ้นเนี่ยมันไปเสียดสีกับกิ่งก้าน หรืออะไรเพราะตัวผิวมันเนี่ย ถ้าเราดูคือผิวมัน
เอาตรงไหนที่บอก อ๋อมันอันตรายตรงนี้เองมันแหลม
มันหนามเยอะ
หนามเยอะ พี่ป๋องแกเป็นคนไม่ใช่เป็นคนมักง่าย แกไม่ปลูกกล้วยเลยกล้วยง่ายๆแกไม่ปลูกแกปลูกของยาก
สองรอบแล้วจริง
อะไรที่แบบหลายขั้นตอนเนี่ย
ต้องเสียเป็นหมื่นถึงจะเอาให้รอดพี่ป๋องบอก
ต้นนี้เราออกตรงไหน
แสดงว่า
เก็บทุกต้นเลยค่ะนักชิมทุกต้น ที่ปลาเดิน
พี่เรา
มันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าพี่ ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
เนี่ยวันนี้ลองเลย
มีแต่ตังค์ไม่มีสมองเลย
ต้นนึง
มันออกราก
ต้องโง่ด้วย อย่างนั้น คนรวย ถ้าเราบอกว่า
เดี๋ยวจะบ่นว่าร้อนกันนะคุยกันอยู่นั้นแหละ
เอาเหรอ อุ้ยนี่หน่อใหญ่นะเนี่ย อ๋อ
เขาไปสอนกันแต่ปลูกผักไม่เลี้ยงอะไรให้มันมีโปรตีนมันก็กินแต่ผักกัน
ก็ไม่มีปลา
เฮ้ยแต่รุ่นนี้เขามีนะ ไปได้เขาได้กันหลาย
เขาไปหาซื้อปลามาปล่อยไม่ทันเลย
นี่เกสรตัวผู้มันติดผมเต็มหมดเลยเนี่ย
โอ้ เขาแสดงว่าเห็นว่าพี่ไม่ค่อยมี
พากันไปอย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ก็บอกว่าทำตามรอยพ่อ
เดี๋ยวเหนื่อยจัด
พ่อพ่อกูนี่ต้องกินขนมสมบูรณ์เว้ย
พี่ชินก็ไม่มาด้วยนะวันนี้
มีคนเก่งเหนื่อยหายใจไม่ออก
ได้ปลาเต็มไปหมดเลยครับทิม
นี่ไงนี่จันนึงเนี่ยไอ้ปลา
ขึ้นมาทีได้ย่าง
เอาใครผสมต่อ
ปลา
เอาปลามาผสม
อ๋อ
สองจันเลย
รอบันไดก่อนดีกว่า
หมอเยอะแต่ตัวแค่นี้
ชอบต้นมันอะที่ว่าตอน
ก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไอเดินทีละก้าวมันก้าวให้มันจริงๆไม่ใช่ว่า
อ้วน
ไป
อะไรหรอ
ตอนนั้นก็เลย
นี่เลยคู่กันเลยนะ มันขึ้นสูงแล้วนะ
อ่ะคนสวย น้องใหม่ไหมลุย
ใครจะขึ้นบนกระไดอยู่นี่ครับ
น้องใหม่ปี64จัดเต็มเลย
เอาอันไหน อันนี้ อ่ะอันนี้
เอาขวานปะอันนี้สูงอ่ะ ตกเจ็บดิ
พี่ใหญ่
มา
อ้าววันนี้พี่ขวัญนะพี่ขวัญ นี่ใกล้ๆเลยนี่
อ๋อให้น้องก่อนนะให้น้องก่อน แล้วคือมาเนี่ยเรามาไม่ทันทำอะไรเลยพี่ขวัญอ่ะคือไม่มีใครอธิบายอะไรให้พี่ฟังเลยเหรอ
อันนี้ได้อันนี้ก็ได้ค่ะ อันไหนอันนี้
นี่ต่ำๆเนี่ย
อันนี้แต่อันนี้มันจะแบบ
มันเอียง
เอาต่ำๆเอา
ไหวป่ะ
กินได้ไหมผมป่ะ
กิน ฮะ
ตัวไม่ใหญ่หรอก100 กว่าโล
น้ำเผ็ดต้องมาเอาอันนี้ครับนี่
เฮ้ยใครกินขนมกับข้าวเนี่ย
อร่อย นี่น้ำเผ็ดอันนี้ผักใครไม่รู้
แค่นี้นะครับหมูป่า
เห็ดฟางพี่ ผมนึ่งมากับปลาแต่ไม่น้ำนะครับผม
น่ากินจังเลย และนี่ต้นอะไรครับแข็ง
มันมีผักปังแล้วก็มีดอกแคร
มีลากกล่องนะ อะไรอ่ะกับข้าวผมเลยเป็นไม้เลยเนี่ย
เออไม่เป็นไร
กับข้าวผมเป็นไม้เลย
บอกว่าเผ็ดพี่น้ำต้องกินไม่ได้
เขาบอกหมูป่าหมูป่า
ทำเผ็ดจังเลยอ่ะ
พี่น้ำไม่กินเผ็ดพี่โอมลืมเปล่า
น้ำได้ยังอ่ะ
พี่น้ำไม่กินเผ็ดอ่ะ
มา
ไหนขอหมูป่าแท้หน่อย
เผ็ดหรือเปล่า
ยังหาได้แต่แถวนั้นนะ
เยอะเยอะ
เนาะ
มีกินไม่หมดขนาดนั้นนะหมูป่า
นั่งพี่
แต่สีมันนี่แน่นอนเลย
นั่ง
เต็มโต๊ะเลย โอ้เยอะแยะไปหมดกับข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย โอ้คุณภาพจริงๆ
น้ำกินเผ็ดไม่ได้แล้วเอาพวกนี้มา
เก็บบรรยากาศไว้ก่อน เราแผนกเก็บ
แล้วกินแล้วเหรอแผนกเก็บ
เดี๋ยวกินทีหลังได้ กินแป๊บเดียวก็ แบบนี้มันหายากนะ ลงแขกเอามือนะ ไม่ค่อยมีแล้วสังคมไทยเราใช่ไหมคุณเต็ม เดี๋ยวไปบ้านคุณเต็มอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีแล้ว
หมาปู่หมูป่า
เราไม่เอาหน้าไปนั่งกินนู่นร้านใต้ใต้
หัวหน้าไม่นั่งข้างในแล้วครับ หลากหลายนะครับด้านหน้า
อันนี้เนื้อเลยนะเนี่ยหนังไม่เห็นเลย
เอาเจ้าภาพเจ้าบ้านไปพี่ป๋อง โอ้พี่ป๋อง มา ครับบรรยากาศลงแขกครับ
ลงแขกกินข้าว
ลงแขกกินข้าวครับ ตอนผสมก็ไม่ผสม
ไม่ที่อื่นเขามีแต่แบบลงแขกเอามือเนาะ
เอามือ
ลงแขกกินข้าว
ลงแขกกินข้าว ครับผมบรรยากาศนะครับ ลงแขกกินข้าว
แล้วดูเลยเราข้าวเนาะดูความเป็นผู้ชายของเราผู้หญิงไม่มีอะไร
ทีมงานยังสมาร์ทนะครับลพบุรีครับผม
ก็อยากจะกล้าพูดเนาะ
แมนมากๆถ้าดูผู้ชายนั่งกินทุกคนเลยนะดูผู้หญิงยืนกินกันนี่คนทำงาน
มีภาพฟ้อง
สุภาพขาหลุดใช่ไหม
แมนมาก
แมนผู้ชายนั่งหมดผู้หญิงยืน
ๆสุภาพบุรุษตัวจริง
ขวัญกินอะไรนี่
ครับครับ
ไม่เขาบอกว่ายืนกินมันยืนกินได้เยอะกว่า
อ๋อ
น้ำประทานเลยได้กินไข่อย่างเดียวเลยดูดิ
ตัดกำลังทางอ้อมใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ เนี่ย เป็นเกียรติกับประวัติวงตระกูลเหลือเกินกินลาบพี่โอม
ในล่าพี่โอม
ทำไมที่นี่เขามีแต่ของธรรมชาติทั้งนั้นเลย
ใช่
อันนี้ของใคร
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการ ลงแขกเอามื้อนะครับของกลุ่มทีมงานยังสมาร์ทฟาร์เมอร์นะครับ รวมทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นปี 57 จนถึงปัจจุบันก็คือรุ่น ปี 2564 นะครับ ก็มีตัวแทนมาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งช่วงเช้าก็จะทำกิจกรรมก็คือการช่วยกันผสมเกสรนะครับ อินทผลัมนะครับ ที่สวนเจ๊น้อยเจริญผลนะครับ หรือว่าสวนพี่ป๋องพี่ปานะครับก็ได้รับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ซึ่งนำมาแลกเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นนะครับช่วงเที่ยงก็จะมีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการ เชื่อมความสัมพันธ์ทำงานเป็นหมู่คณะนะครับ ซึ่งสังคมไทยเราเริ่มจะน้อยลงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับที่ได้นำเสนอทางช่อง YouTube สิทธิพงศ์ศรีวงศานะครับได้ถ่ายทอดออกมานะครับอยากจะให้เพื่อน FC หรือว่าเกษตรกรนะครับ ได้ร่วมจากจุดเล็กๆนะครับในชุมชนเราไม่ว่าจะเป็นสังคมในหมู่บ้านนะครับ สังคมในระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศนะครับก็สามารถที่จะ ร่วมกิจกรรมดีๆนะครับซึ่งเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะช่วยกันได้นะครับ มีข้อมูลดีๆมีองค์ความรู้ดีๆในสวนเรานะครับก็สามารถแบ่งปัน ให้กับทางเพื่อนเกษตรกรหรือว่า สมาชิกต่างๆนะครับไม่จำเป็นเฉพาะกลุ่ม Young Smart Farmer นะครับหรือว่าเกษตรกรนะครับทั่วประเทศก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมก็จะขึ้นเบอร์โทรท้ายคลิปไว้นะครับสำหรับการ ปลูกอินทผลัมการดูแลอินทผลัมแล้วก็การต่อยอดนะครับจนทำผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงศ์ศรีวงศานะครับสวัสดีครับ